องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาที่จังหวัดแพร่ วันนี้ช่วงเช้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาเดินทางไปยังโรงเรียนบ้านห้วยห้อมอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ให้การต้อนรับ โรงเรียนบ้านห้วยห้อมเป็นโรงเรียนกองทุนการศึกษาที่มุ่งพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนโดยยึดหลักคุณธรรมจริยธรรมมาปรับใช้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทักษะชีวิตและอาชีพและบริหารจัดการโรงเรียนอย่างมีคุณภาพเพื่อสร้างนักเรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรมสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง ปัจจุบันมีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคนครูและบุคลากรยี่สิบเอ็ดคนจากการดำเนินงานตามแผนห้ากลยุทธ์ในการพัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนให้มีวินัยคุณธรรมจริยธรรมมีทักษะชีวิตและทักษะอาชีพตลอดจนบริหารจัดการโรงเรียนได้อย่างมีคุณภาพ ต่อจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปยังโรงเรียนบ้านแม่แรมอำเภอลองจังหวัดแพร่เป็นโรงเรียนกองทุนการศึกษาที่เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงมัธยมศึกษาปีที่สามปัจจุบันมีนักเรียนสามร้อยเก้าคนซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าม้งมีครูและบุคลากรยี่สิบสี่คน โรงเรียนดำเนินการด้านการศึกษาตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพัฒนาคุณภาพการศึกษายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปลูกฝังคุณธรรมและส่งเสริมทักษะอาชีพมีกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียนสอดแทรกหลักคุณธรรมและจริยธรรมภายในห้องเรียนตลอดจนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้